ครับอย่าง SVK นะครับผมนะครับวันนี้มาคุยหลังเกมนะครับ ก็นะครับหลังเกมวันนี้เนาะครับพูดถึงทีละคู่นะครับผมนะครับเริ่มที่คู่แรกครับผมที่พรีเมียร์ลีกเนาะไบรตันเจอวูฟนะครับผมไบรตันนะครับเจอวูฟนะครับผมนะครับคู่นี้จบเสมอ0-0นะครับคู่ต่อไปครับ มาฝั่งลาลิกาสเปนกันบ้างเนาะลาลิกาสเปนนะครับแคนาดา แพ้เรอัลแอตเลติโกมาดริดไป1-0นะครับผมนะครับ โดยได้ประตูจากนะครับ ได้ประตูจากนะครับ อัลวาโร มอราต้าที่54นะครับผมนะครับก็2คู่นะครับไปลีกต่อไปครับซีเรียอานะครับผมก็คือมีซุปเปอร์คัพเนาะ ซุปเปอร์คัพรอบชิงนะครับผมซุปเปอร์คัพรอบชิงเนาะนาโปลีแพ้อินเตอร์ 1-0 ครับ นะครับผม นะครับต่อไปก็ผมมาที่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นเมื่อคืนนะครับ กินีชนะไอวอรี่โคสต์ไป 4-0 ครับ กินีบิสซัวแพ้ไนจีเรียไป 1-0 ครับกลุ่มนี้นะทำให้ที่1น่าเป็น Table กลุ่มนี้นะครับผม ที่1เป็น กินี7แต้มนะที่2ครับไนจีเรีย7แต้มที่3ไอวอรี่โคสต์3แต้มครับ นะครับผม นะครับผมนะครับกลุ่มต่อไปครับกลุ่ม B นะครับที่มีอียิปต์อยู่เนาะนะครับแคปเวอร์เดเสมอกับอียิปต์ไป 2-2 นะครับแล้วก็กาหน้าเสมอกับโมซัมบิกไป 2-2 เนาะนะทำให้กลุ่มนี้ครับอียิปต์เข้ารอบนะครับแล้วก็น่าเป็นกาหน้านะครับน่าจะไม่พลาดเนาะกลุ่มนี้เนาะ นะครับ ต่อไปไปเอเชียนคัพครับผมกลุ่ม C กลุ่ม B นะที่มันเตะอยู่ตอนนี้นะครับผมนะครับ ออสเตรเลียนะครับเสมอกับอุซเบกิสถาน1-1นะครับแล้วก็ที่83นะครับตอนนี้ครับ ซีเรียนำอินเดียอยู่1-0นะที่83เนาะนะครับ ต่อไปครับกลุ่ม C ครับก่อนเกมนะครับผมเป็นก่อนเกมนิดหนึ่งนะครับ นะครับผม ฮ่องกงนะครับเจอกับปาเลสไตน์นะครับผมกลุ่มนี้ผมว่านะครับฮ่องกงนะครับน่าจะมี0แต้มเนาะไม่ชนะใครทีหรือเปล่าแม่ใจเนาะนะครับฮ่องกงน่าจะแพ้ปาเลสไตน์ไปนะครับน่าแพ้ไปสัก 2-0 นะครับผม อิหร่านเจอ UAE นะครับว่ากลุ่มนี้ครับอิหร่านน่าจะชนะ UAE ได้แน่นอน นะครับ คู่นะครับผมแล้วก็คุยกันเกมยาวๆไปเลยเนาะพรุ่งนี้นะครับ คุยกันเกมพรุ่งนี้เนาะ นะครับของคาราบาวคัพนะครับผมนะครับ คาราบาวคัพนะครับก็จะเป็น เชลซีเจอมิดเดิลโบว์ซึ่งนัดแรกมิดเดิลโบว์ชนะมา1-0เนาะ นะครับมิดเดิลโบว์ชนะ1-0นะครับแล้วทีนี้มาเล่นในบ้านเชลซีความคิดผมคือ เชลซีน่าจะดีกว่าแล้วน่าจะเข้ารอบนะครับผมเพื่อไปเจออีกฝั่งหนึ่งนะครับคือลิเวอร์กับฟูแล่มนะครับ ซึ่งอีกคู่นู้นนะ ผมหวังว่าฟูแล่มน่าจะเข้า และเชลซีก็น่าจะเข้าผมว่าเชลซีกับฟูแล่ม หรือไม่ก็ลิเวอร์เชลซีลิเวอร์อาจจะอยากเห็นเหมือนกันผมอยากเห็นเชลซีลิเวอร์เหมือนกันนะครับ คู่ต่อไปครับโคปาเดลเรย์ตี 3:30นะครับผม เซลตาบิโก้เจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับรอบ8ทีมเนาะของไลก้านะครับเซลตาบิโก้เจอเรอัลโซเซดัดผมว่าเซลตาบิโก้น่าชนะไปได้นะครับผม ไปกลุ่ม C นะครับเที่ยงคืนตรงนะครับผมเซเนกัลเจอกับกินีแล้วก็แคเมรูนเจอกัมเบียนะครับคู่นี้นะแคเมรูนมีแต้มเดียวนะครับจากการเล่นมา2นัดแพ้เสมอ1แพ้1นะครับผมแคเมรูนเนาะเจอกัมเบียนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยกัมเบียมี0แต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ กัมเบียมี0แต้มนะครับและแคเมรูนมี1แต้มเนาะชนะ4แต้มคือมีสิทธิ์ลุ้นได้อันดับ3ที่ดีที่สุดนะครับ เนาะ ก็ แคเมรูนกับกัมเบียนะครับก็วันนี้โอน่าจะเป็นตัวจริงนะครับผม นะครับแล้ววันนี้แคเมรูนน่าจะชนะด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้ชนะเนาะไม่อยากให้โอน่ารีบกลับไม่ใช่อะไร แล้วก็คู่ต่อไปครับเซเนกัลกินีนะครับคู่นี้ผมว่าแคเมรูนน่าจะชนะได้ 2-0 นะครับคู่ต่อไปครับเซเนกัลจากกินีนะครับเซเนกัลน่าจะชนะได้นะครับผม 2-0 เหมือนกันนะครับ กลุ่มดีไม่มีพูดถึงเยอะครับตี 3นะครับแองโกลานะครับแอฟริกาครับเนชั่นนะครับกลุ่มดีเนาะ แองโกลาน่าชนะเบอร์กินฟาโซไป 12-0 นะครับน่าจะชนะได้เนาะแล้วก็ไอซีเรียน่าจะชนะมอริเตเนียไป 2-0 เหมือนกันครับ หมดแล้วนะครับผม ก็ไทยก็มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบนะครับไทยเจอซาอุนะ ซึ่ง ซาอุหนักหนักนะครับผมอะ ไม่ใช่งานง่ายนะไทยเนาะ นะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับผมข่าวอัปเดตวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ผมด้วยนะครับผม แล้วต่อไปคือเรา60 Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ